เออ ศรีศรีวันนี้ฤกษ์ดีแล้ว เชิญขวัญพลายแก้วอย่าไป ไหน ขวัญมาอยู่สู่กายให้สบายใจ ชมช้างมาข้าไทยทั้งเงิน ทอง ขวัญเอ๋ยเจ้ามาเถิดพ่อมาอย่าเที่ยวลากะเกณฑ์ตระเวนทอง มาชมพวงแก้วแล้วพวงทอง ข้าวของ ทั้งหลาย สบาย ใจ ครั้นแล้วก็โห อีกสามที ดับอัคคีโบกควันเจิมพักให้ ให้ฉัน สายืนหมื่นปีไป มีชัยชำนะ สวัสดี ครั้นทำขวัญเสร็จ สำเร็จการ วงวานปรีเปรมเกษมศรี จนอายุพลายแก้วได้ห้าปี พาที แคล้วคล่อง ว่อง ไว